เด็กอาฟันนี่คิโช
เด็กฮาร์พครับ วันนี้เราจะมาทดสอบอะไรครับเนี่ย
ฟองสบู่
ฟองจบู่ฟอง ฟองจบู่
ฟองสบู่
ฟองสบู่งู
ก็ลืมทำอะไร
เราจะทำมันยาวๆให้มันเหมือนงูโอเคไหม
โอเคทำไงก่อน
ก่อนอื่นเราจะต้องเทน้ำครับ เทน้ำที่ขวดลงไปในกระมัง
นี่เหรอ นี่เหรอ หมดเลยเหรอ
นี่หมดเลยนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจาน
ทีนี้
นี่นี่น้ำยาล้างจานบีบลงไป
หรือสบู่ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องคนนะ บีบลงไปเฉยๆ
มันจะบีบเยอะ
ใช่ เราจะบีบลงไปอย่างนั้นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เยอะๆเลยครับ นี่คือขวดน้ำนะ นี่เราตัดมาแล้ว แล้วก็เราจะเอาอะไรผ้า ผ้านี่ต้องมีผ้าห่อด้วย แล้วก็มัดยางเข้าไปนะมาทำผ้าห่อตรงนี้
หอด
เสร็จแล้วใช้ยางมัดให้แน่น นี่ได้แล้วนะ มันเป็นอย่างนี้ นี่เด็กฮะ เวลาเวลาจะเป่ายิงเนี่ย ถืออย่างนี้เลย แล้วก็เป่าวุ้มออกไปนะนี่นะอ่ะจับจับแบบแม่ก่อน
เคยทำ
แน่นๆ
ไม่เคยทำ
จับยัง
ไม่เคย
อ่า เสร็จแล้วเราจะใช้อันนี้แตะ แตะมาที่น้ำ นี่ใช่ เราจะใช้ตรงนี้แตะลงมาที่น้ำอ่ะแตะ จับแน่นๆนะ แตะ แตะฟึบลงไป ให้มันเปียก แตะ นั่นแหละ เอาขึ้นมา นั่นแหละไป ยก เป่า ยาวๆสิ นี่ไงมันเป็นงูแล้ว โห เอา เอายาวๆแบบงูได้ไหมอะ เฮ้ย ยาวแล้ว เด็กครับยาวแล้ว อะไรเนี่ย เยอะๆไม่เป็นไร แต่ว่าเราต้องเป่ายาวๆให้มันเหมือนงู เอาเร็ว
เยอะๆมันจะได้โปเยอะ
โอ้โห มันเหมือนหนอนแล้วเนี่ย โอ้โห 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 เด็กครับยาวมาก โอ้โห โอ้โห ยาวมาก โอ้โหโอ้ยโอ้ยเด็กๆจะจับอันตรายโอ้นี่ต้องไปล้างมือเล่นเสร็จตอนต้องล้างมือ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาล้างจาน
ใส่อีกไหม
ใส่อีกได้ ให้น้องก่อนอะจุ่มให้น้องก่อน ทำให้น้องบ้าง น้องอยากลอง อือเด็กปรบมือรอเลยอะน้องจะทำเป็นไหมเนี่ย อะเร็วอุ้ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นให้น้องอะ อ่าให้น้องถือวิธีถืออะสอนน้อง ทำยังไง ทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ของเล่นทำเองเลย <laughs> ไม่ต้องซื้อเลยนะเนี่ยทำเองได้อะเร็ว ไหนขอดูบ้าง ได้ไหมเป่าบอกน้องเป่า เฮ้ย เฮ้ย ว้าเด็กเป่าได้แค่นี้เอง อ่าตาเด็กฮาร์ปตาเด็กฮาร์ป โหเด็กรอคิวก่อนสิโหนี่แย่งกันเล่นเลยเนี่ยมีอันเดียว โอ้โหเด็กฮาร์ปทำเก่งแล้วเนี่ย นี่นี
เฮ้ยกุ่้ง
อะไร
มันกลายเป็นกุ้ง
กุ้งอะไรล่ะเด็กโอ้โหนี่ต้องไปล้างมือ
เฮ้ยมันมันเด้ง
เล่นเสร็จแล้วต้องล้างมือ
เมื่อกี้มันเด้ง
อู้เด็กเด็กเด็กอยากเล่นแล้ว <laughs> เด็กสนุกเลยอยากเล่นแล้วแย่งแล้ว นี่จุ่มจุ่มโอ้โหจุ่มเยอะมาก ทำไงต่อยังไงต่อ
จุ่มเยอะจะได้เป่าเป่าเยอะ
อะเด็กฮะยังไงต่อนี่น้องรอคิวแล้วเนี่ยอะรีบทำ
โอ้
เอาไม่เอางูแล้วนะเอาพญานาคนะเอาพญานาค โอ้โห โหนี่หมุนมันก็ขาดสิครับ มาหลุดละ โอ้โอ้โอ้ no โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่าเผลอดูดเข้าไปทีเดียวนะมันเป็นน้ำยาล้างจานอย่าเผลอดูดเข้าไปล่ะ
ดูละ
มาดูดแล้วได้ยังไง โอ้โห อ่ะให้น้องอีกครั้งหนึ่งไงให้น้องอีกครั้งหนึ่ง อ่ะให้น้องเล่นอีกครั้งนึงโอ้โหจุ่มให้น้องเยอะแล้วมันก็ มันก็ทำให้น้องเปียกสิ อือสะบัดก่อนไปไหนโอ้โห นี่ นี่วิ่งเลยเหรอสะบัดเนี่ย เอาเร็วพอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย
แรง
โหนี่ท่าสะบัดโอ้โหนี่ท่าสะบัดฟอง อ่ะเร็ว
เฮีย
อ่ะสอนสอนต่อ
น้องต้องจับแบบนี้
บอกน้องจับเหมือนปืนน่ะ
ไม่จับแบบนี้
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป่าให้
อ่ะเร็ว
no
ไม่ไม่ได้เลยบอกน้องแบบ
no no
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย กระสุนยักษ์
โอ้
ตุ้ม ไอ้ bubble big bubble โอ้
แย่งกันละ อ่ะ
go away
อ่ะอ่ะ โอ้โหเด็กสนุกใหญ่เลยนี่เด็กหาจะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยน้องดูดเข้าไปไม่ได้นะน้ำยาล้างจานดูดไม่ได้ ต้องเป่าอย่างเดียว
ไม่น้องดูดนิดเดียว
ว้าไม่ได้ โอ้โห <laughs> อ่ะตาตาพี่หาบ้างจะไปแล้วเนี่ยมาจะเร็วเร็วเร็วเราจะไปแล้วจะมืดแล้วเนี่ยรีบเข้าบ้านเร็ว <laughs> เด็กอยากเล่นต่อ เอาตาตาพี่ฮาร์ปก่อนนี่จะไปแล้วจะมืดแล้ว อ่า ยังไงยังไง โอ้อย่าทำอย่างนั้นสิไปไหน เอามาจะไปแล้วเร็วเอาเร็วจะไปแล้วเนี่ยขอของงูยาวๆครั้งหนึ่งจะไปแล้วของงูยาวๆเสียหายดูงูพี่ฮาร์ปก่อน ขอยาวๆเลยนะขอยาวๆเลยจะไปแล้วขอดูยาวๆ โอ้โหโอ้โห โอ้ยาวมาก นี่โอ้โห
เฮ้ยน้องจับได้ น้องจับได้ไง
โอ้ยาวมาก อ่า
เออ
ชอบไหมครับชอบไหมที่เป่าฟองงูอันนี้ชอบไหม ชอบนะโอ้โหนี่จะเล่นหมดไหมเนี่ย
บ้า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 
อ่ะไปละเข้าบ้านเร็วมืดละโหเด็กนี่เล่นยึดเลยนะยึดเลยไปละ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ